สวัสดีค่ะ จูกัญธนัชที่ดินบ้านสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปชมนะคะ หอพักนะคะ ใกล้มอ แล้วก็ใกล้ราชภัฏนะคะ ซึ่งมีผู้เช่าเต็มนะคะ บอกเลยว่าถ้าได้ห้องนี้ไปอะค่ะ ก็คือมันจะเป็นห้องอาคารพาณิชย์นะคะ สามห้องติดกันนะคะ แล้วก็ห้องเนี่ยตกแต่งเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้คือด้วยหลังสถานการณ์โควิดที่คลี่คลายไปอะค่ะ ก็มีผู้เช่าเต็มตลอดนะคะ บอกเลยว่าในราคาที่ถูกมากๆ แล้วก็ได้ค่าเช่านะคะ ไปเป็นค่าผ่อนค่ะ แทบจะไม่ต้องลงทุนเลยค่ะ เป็นการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่ เขาเรียกว่าต่อยอดได้เพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
ไปค่ะ เราเดินทางไปดูหอพักกันเลยนะคะ เดินทางง่ายมากแล้วก็สะดวกมากๆค่ะ ก็ไปทางมอสุราษฎร์ธานีค่ะ ขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นป้ายสีแดงๆนะคะ เขียนว่าลุงฉลองมอประตูสามค่ะ ก็เลี้ยวซ้ายไปเลยนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยเมตรค่ะ เราก็จะเห็นเป็นอาคารพาณิชย์นะคะ อันนี้หอพักอันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเขียวค่ะ บอกเลยว่าสีเขียวเหนียวซับค่ะ จะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ อันนี้บรรยากาศโดยรอบๆนะคะ มอ เพียงหนึ่งร้อยเมตรค่ะ ราชภัฏเพียงสองร้อยเมตรค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูบรรยากาศภายในกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ นี่ค่ะด้านหน้านะคะ แล้วก็ตรงเข้าไปเลยค่ะ จะมีมิเตอร์นะคะ ติดอยู่ด้านนอกทุกห้องเนาะ อันนี้ตรงเข้าไปเลยนะคะ มีทั้งหมด สิบสอง ห้อง มีทั้งแอร์ แล้วก็พัดลมค่ะ นะคะ บรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราไม่สามารถพาไปชมห้องข้างในได้ เพราะว่าผู้เช่าเต็มทั้ง สิบสอง ห้องค่ะ การันตีรายได้ที่ไม่ต่ำกว่าเดือนละ สองหมื่น นะคะ ตอนนี้รายได้ปัจจุบันเป็นรายรับอยู่ที่เดือนละ สองหมื่นสองพัน ค่ะ บอกเลยว่าเสือนอนกินแน่นอนค่ะ อันนี้นะคะ แต่ละห้องก็จะมีหมายเลขติดอยู่นะคะ ก็จะมีมิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟนะคะ แยกอยู่ทางด้านนอกเนาะ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะ ของหอพักแห่งนี้นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับหอพักนักศึกษานะคะ ที่อยู่ที่มอ สุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วก็ใกล้ราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะคะนิดเดียวค่ะ บอกเลยว่าอยู่ตรงประตูสามนะคะของมอเนาะแล้วก็มีผู้เช่าเต็มตลอดนะคะ ในราคานี้ค่ะ สี่จุดห้า ล้านบาทนะคะ ซึ่งต่ำกว่าราคาประเมินนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ซื้อไปปุ๊บนะคะ ก็สามารถมีรายได้ทันทีนะคะ บอกเลยการันตีรายได้ที่ไม่ต่ำกว่าเดือนละ สองหมื่น บาทแน่นอนค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ มหาลัยเปิดปกตินะคะ เพราะฉะนั้น คือตอนนี้ที่เราไม่สามารถเข้าไปถ่ายในห้องเช่าได้นะคะ เพราะว่าคือผู้เช่าเต็มค่ะ แล้วก็มีห้องเช่านะคะ มีทั้งพัดลมแล้วก็แอร์ แล้วก็มีผู้เช่าเป็นนักน้องนักศึกษานะคะ เช่าเต็มตลอดนะคะ บอกเลยว่าการันตีรายได้ ถ้าใครซื้อเงิน ถ้าใครกู้เงินมาซื้อนะคะ ก็คือสามารถนำเงินรายได้จากตรงนี้ไปผ่อนธนาคารได้เลยนะคะ แล้วก็มีเงินเหลือเก็บเนาะ ส่วนใครที่ซื้อเงินสดนะคะ บอกเลยว่าเหลือเก็บเหนาะๆค่ะ คุณไม่ต้องปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมเลย สามารถดำเนินกิจการต่อได้ทันทีนะคะ แล้วก็เหตุผลที่ผู้ขายขายนะคะ เพราะว่าผู้ขายอะค่ะ เปิดร้านอาหารที่ต่างอำเภอนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลามาดูแลกิจการหอพักนะคะ ดังนั้นก็เลยอยากที่จะปล่อยให้ผู้ที่สามารถนะคะ ดูแลกิจการหอพักได้นะคะเนาะ มาทำการดำเนินธุรกิจต่อค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นรายได้อีกตัวหนึ่งนะคะ ซื้ออสังหาแล้วมีเงินเหลือบวกมีเงินเก็บค่ะ ถ้ายังไงใครสนใจเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสอบถามกันมาได้นะคะ ที่กัญธนัชที่ดินบ้านสุราษฎร์ธานีค่ะ จะ ไลน์ แอด inbox นะคะ หรือโทรมาได้เลยนะคะ ก็ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ เรามีที่ดินดีๆ บ้านสวยๆ ให้ทุกคนได้เลือกได้ชมกันนะคะ แล้วก็มีสาระดีๆความรู้นะคะ มาฝากกันนะคะ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ